เริ่มจากข้างบนทั้งหมดอะครับ ตอนแรกเป็นมอนสเตล่านะ เปลี่ยนหมดทั้งเซตเลย เอาพลูด่างมาลง
พลูด่างนี่แหละ
อ่ะยังอยู่ในตระกูลด่างไง
เออ
มอนสเตล่าไม้ด่างอันนี้เป็น
ไม้ด่างเหมือนกัน
เออพลูด่างในประเทศไทยราคาตกต้นเท่าไหร่
พลูด่าง
ก็ยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบบาท
สองชั้นเนี่ยแปดพันห้า
โห ตูมตูมอันนี้เรื่องใหญ่ละไม่ทำไม
ตูมไม่มีเวลาเปลี่ยน ตูมบอกให้เขาคิดค่าแรงมาเลยในการที่ไปซื้อ
ค่าแรงพลูด่าง
มันยังไม่พอค่าแรงก็ไม่พอมันยี่สิบบาทเองพลูด่าง
คนที่ดิวคือแม่ เราไม่รู้ว่าแม่บวกไปเท่าไหร่
แม่กักไว้กักไว้ดูแลร่างกาย
เอาเอ้ยเคยคิดมุมนี้ปะ
อ๋อ หรือแม่กูนี่แหละ เตรียมกับโครงการตั้งแต่แรก
ตั้งแต่เลื่อยไม้แล้วนะตูมมันแปลกตั้งแต่เลื่อยไม้แล้วดู
ทำไมเขาถึงอยากได้บ้านเพราะเขาคิดไว้แล้วมาหลายปีแล้วว่าเขาอยากได้โครงการนี้ที่เขาหุ้นกับ
เอ็งไว้
ใช่
แม่ฉันคือตัวละครลับเหรอ
จริงๆแล้วคือโครงการนี้เป็นของ
มาตูม
กูเองกูเอง
มาตูม
และกูคือพ่อมึง อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าชอบรายการของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง One Playground ด้วยนะครับ
แล้วก็ดูบ้านหลังนี้แบบเต็มๆได้นี่กดตรงนี้เลยครับ นี่ไง
ถ้าอยากรู้ผมคิดอะไรอยู่ก็ดู
นี่ไงเนี่ยเนี่ยมันเดี๋ยวเขาเอากำกราฟิกไงทำกราฟิกขึ้นตรงนี้
มิจฉาชีพเนี่ยชอบโกง
ไม่โกงเดี๋ยวเขาทำเนี่ยเขาทำในห้องคอม
ไม่เห็นมีเลย